หนุ่มสาวในอุดมคติ เนื่องด้วยในปัจจุบันโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนีสมุทรปราการ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ และด้วยเหตุนั้นจึงทำให้ภายในโรงเรียนมีนักเรียนส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น ซึ่งในวัยนี้จะเป็นวัยที่อยากรู้ อยากลอง อยากมีความรัก จึงทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับหนุ่มสาวในอุดมคติของวัยรุ่นหลาย ๆ คน เพื่อทราบถึงความต้องการเกี่ยวกับคู่รักในอุดมคติของวัยรุ่นในโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนีสมุทรปราการในปัจจุบัน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อรู้รสนิยมของวัยรุ่น 2. เพื่อนำมาพัฒนาเป็นโครงงาน 3. เพื่อนำมาเป็นแนวทางให้คนที่สนใจได้ศึกษา ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากร นักเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนีสมุทรปราการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6ภาคเรียนที่2 ปีการศึกษา 2566 จำนวนนักเรียน 2,226 คน กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6ระดับชั้นละ 6 คน รวมทั้งสิ้น 36 คน โดยการ
นิยามศัพท์เฉพาะ 1. อุดมคติ หมายถึงมโนภาพหรือความนึกคิดที่ถือเป็นมาตรฐานแห่งความดี ความงาม ที่มนุษย์ยึดเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตตน 2. ประเภท หมายถึงส่วนที่แบ่งย่อยออกเป็นพวก ชนิด หมู่ เหล่า เป็นต้น 3. ความคิด หมายถึงพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรอง คิดให้ดีก่อนตัดสินใจ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ความสามัคคีในการทำงาน 2. ได้ฝึกการเข้าสังคม 3. มีความสุขและสนุกสนานในการทำงาน 4. ได้ฝึกความกล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ 5. ได้หาความรู้หรือข้อมูล สมมุติฐาน สเปคของผู้หญิงหลาย ๆ คน สูง ขาว ทัศนคติดี เป็นอินโทรเวิร์ต สเปคของผู้ชายหลาย ๆ คน ผมสั้น ใส่แว่น ขาใหญ่ มีน้ำมีนวล น่ารัก ๆ มองโลกในแง่บวก
ที่สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในการศึกษาหนุ่มสาวในอุดมคติ ผู้ศึกษาได้ค้นคว้าเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. สภาพทั่วไปของโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนีสมุทรปราการ ตั้งอยู่ในตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ตราประจำโรงเรียน พระเกี้ยว พระพุทธรูปประจำโรงเรียน หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกแก้ว สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงิน เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนเชิงนิเวศ อักษรย่อ บดส 2. แนวทางการพัฒนาบุคลิกภาพ บุคลิกภาพภายนอก 1. การแต่งกายและทรงผม การเลือกเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับกาลเทศะช่วยเสริมให้บุคลิกภาพดีขึ้น 2. การเคลื่อนไหวร่างกาย การยืน การเดิน การเคลื่อนไหวต่างๆ ควรกระทำอย่างเหมาะสม รวมถึงแสดงออกให้ถูกกับกลุ่มบุคคล 3. การจัดระเบียบร่างกาย การระมัดระวังไม่ให้แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมควรออกสู่สาธารณชน เช่น การแคะจมูก การนั่งกระดิกขา
แนวทางการพัฒนาบุคลิกภาพ บุคลิกภาพภายใน 1. มนุษยสัมพันธ์ที่ดี บุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีจะสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ง่าย 2. ช่างสังเกต ความช่างสังเกตเป็นอีกหนึ่งวิธีในการเรียนรู้ ผู้ที่ช่างสังเกตจะมักเข้าใจองค์ความรู้ได้อย่างรวดเร็ว เสริมสร้างศักยภาพในการทำงาน 3. มีความละเอียดรอบคอบ งานที่ประณีตมักจะมีข้อผิดพลาดน้อย ผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบจะระมัดระวังไม่ให้ชิ้นงานเกิดความผิดพลาด สร้างผลงานที่มีคุณภาพอยู่เสมอ ทักษะการคิด บุคลิกภายใน 1. การคิดสร้างสรรค์ หมายถึงกระบวนการคิดในรูปแบบใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์มักเรียกกันว่า การคิดนอกกรอบ 2. การคิดเชิงวิเคราะห์ หมายถึง กระบวนการคิดในรายละเอียด ความสามารถในการแยกแยะส่วนต่างๆออกเป็นส่วนพื้นฐานหรือส่วนย่อย 3. การคิดวิพากษ์ หมายถึง กระบวนการคิดโดยใช้วิจารณญาณ หรือการตัดสินอย่างมีเหตุผลรอบด้าน ผู้จัดทำได้ดำเนินการ ดังนี้ 1. ประชากร นักเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี สมุทรปราการ จำนวน 36 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ชั้นละ 6 คน แบ่งออกเป็นชาย 3 คน หญิง 3 คน 2. เครื่องมือที่ใช้ดำเนินงาน คือ กระดาษแบบสอบถาม 3. การสร้างคุณภาพเครื่องมือ คอมพิวเตอร์ เครื่องปริ้นท์ และกระดาษ 4. การเก็บรวบรวมข้อมูล เดินสำรวจสุ่มสอบถามนักเรียนในโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี สมุทรปราการ